คุณอยากรวยเยอะๆไหมอ่ะ อยากก็ทำดิ แค่นั้นแหละบอกได้ของมันพิสูจน์ได้
ก็ในเมื่อเชิญท่านอาจารย์มาแล้ว
ใช่
ได้รู้แนวทางแล้วก็ทำเลย
ไม่ได้บอกให้ทุบบ้านทิ้งนะ
มันแค่ย้ายตัวตัวเองลงมา
ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ติดตามกันต่อกับวิธีปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยให้เกิดผลดีต่อดวงชะตาของลูกศิษย์ ซึ่งท่านอาจารย์แนะนำแก้ไขด้วยวิธีที่ดีต่อการปฏิบัติให้เกิดความสำเร็จโดยง่าย
แค่นั้นคุณก็ขยับเขยื้อนแล้ว คือที่ผ่านมาคุณผ่านได้ ทั้งที่ไม่มีพลังเพราะนั้นถ้าลงมาแล้วมีพลัง
มันยิ่งดีกว่า
คุณก็ขยับแล้ว
ทีนี้อาจารย์จะ ตัดแค่นี้หรือสุดบ้านหรือทั้งหมด
ก็ต้องสุด
สุดแค่ขนาดนี้เพื่อที่จะทำให้ข้างนอกเป็นข้างนอกถอดประตูออกใช่
เพราะถ้าตัดถ้าต้อง ไม่ ถ้าตัดก็ต้องเปิดโล่ง เพราะว่าสำคัญที่สุดคือพอเป็นตรงนั้นเนี่ยมันเท่ากับห้องน้ำอยู่ใน
ห้องน้ำ และ
อยู่
ห้องอาหาร
ต่ำ
นอก
เพราะว่าพื้นที่ข้างหลังมันต่ำ แล้วมีห้องน้ำ
ตัดแค่นี้
แล้วมันมืดด้วย
มืดใช่มืดมาก
แล้ว มีส้วมด้วยไง
แต่จริงๆตามปกติในนี้ก็มืดนะคะ
ใช่
ตอนมาถ้าไม่เปิดไฟก็มืด
ก็ยังดีพูดถึงถ้ายอมลงมาซึ่งมันกว้างขวางพอ
ทีนี้
เฮ้ยมีลูกคนเดียวได้
ลูกอยู่ข้างบนมันก็ได้
ไม่ยัง7 ขวบเอง
แต่อาจารย์ต้องหาที่นอนให้คุณพ่อนะ
อ๋อ
ก็นอนไปดิในห้อง
อ๋อหมายความว่าต้องย้ายลงมานอนข้างล่างด้วยป่ะคะ
ใช่ คือเสื้อผ้าไม่ต้องก็ได้ก็เดินขึ้นไปเปลี่ยน
เอาตัวลงมา
เอาแต่ตัวลงมากินอาหารในนี้
กินนอนในนี้
กินนอนในนี้ สองอย่าง
คือหมายความว่าเราจะ control ให้ห้องนี้เป็นห้องเป็นหนึ่ง unit
ฮวงจุ้ย
เหมือนคอนโด
ของคอนโดแล้วกินนอนนั่งในนี้
เป็น safe house สำหรับคุณณขณะนี้ดีขึ้นแล้วค่อยขยับ
แต่อาจารย์
แต่คุณต้องสัญญาว่าคุณจะติดตาม ศึกษาและทำความเข้าใจกับฮวงจุ้ยของอาจารย์
คะ
คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยอาจารย์ทำอะไรให้คุณยืนอยู่ณจุดไหนเป้าหมายที่อาจารย์จะทำให้คุณต่อไปเป็นยังไง ไม่งั้นคุณก็ไม่รู้อะแต่คุณต้องเห็นเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆก็เดินเดินดูแล้วมันต้องมีเห็นไหมในรายละเอียดเห็นไหม
เอางี้ถามก่อนว่าถ้าแก้แบบนี้คุณจะโอเคไหมถ้าไม่โอเคจะได้ไม่ต้องไปต่อเพราะถ้าไปต่อมันจะเยอะเรื่องจะเยอะมากต้องทำทุกอย่างใหม่หมดหมายถึงว่าชีวิตต้องเปลี่ยนใหม่หมดวิถีชีวิตต้องเปลี่ยนใหม่ คุณจะนอนข้างล่างคุณจะกินข้าวข้างล่างคุณจะมีกาน้ำร้อนเป็นตัวแทนเตา
กินข้างล่าง
กินก็ต้องกินบนโต๊ะอาหารไม่ใช่ว่าซื้อออกมาจากข้างนอก
ซึ่งแต่ ให้คุณพ่ออยู่ห้องเนี้ยได้
มีกาน้ำร้อนก็ต้องใช้
เนี่ยทำวิธีนี้
ได้ไหม
คุณก็จะไม่ต้อง
ที่มี อะไรตรง
ยังไม่ต้องย้าย
ต้อง
safe สุด
safe
safe สุดเลยเพราะว่าตอนนี้ยังไงก็ทำอะไรไม่ได้เนื่องจากบ้านนี้ชง
สุด เปลี่ยนน้อยสุดแล้ว
นี่เปลี่ยนน้อยที่สุดแล้ว
จริงๆโ
แล้วย้ายลงมาข้างล่าง
ย้ายลงมาข้างล่าง
ต๊ะเขาเนี่ย
ที่จะมีอยู่ในห้องนี้เตียงโต๊ะอาหารโต๊ะทำงาน
โต๊ะทำงาน
ไม่ถ้า
เลย
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ต้องไปยุ่งกับตึกนู้นไม่ต้องไปยุ่งอะไรทั้งหมด
ไม่ต้องทำอะไรทุบรื้อหรือง่ายสุดแค่ move ตัวเองลงมา
ใช่โดยวิธีการ เราเปลี่ยนตัวเรา
ง่ายสุดแล้วอ่ะ
move ตัวคุณลงมาเฉย
ใช่ แล้วกินข้าวภายในโถงเนี้ยค่ะ
ปีจู้เอาออก
ไว้บ้านนู้นเลย
อืม
ไม่ก็เดี๋ยวก่อนถ้ามีฉากแล้ววางปี่จู้ได้ไหมล่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา
อยู่ใกล้กัน
อ๋อแต่คือย้ายไปไว้ด้านนู้นได้
เขา
ได้
ได้
เขาเป็นไม้เขาเป็นไม้ด้วย
แล้วโต๊ะทำงานต้องอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวจัดให้ไง
เดี๋ยวมันต้องเดี๋ยวค่อยคิด
คุณจัดเองไม่ได้
เอาก่อนหรือเปล่าเอาไหม
ไหวเปล่า
ใช่เพราะว่าอย่างที่
เอาแล้วจะ ได้วาง
มันต้องคิดอีกเยอะเลยถ้าเกิด
บอก งานเรายังอีกเยอะมากถ้าเกิดว่าคุณจะทำเนี่ยเราต้องต่อจิ๊กซอว์ให้มันเสร็จ
ใช่ถ้าย้าย
ซึ่งมันจะเรื่องเยอะ ยากด้วยแล้วเดี๋ยวพอทำแล้วอย่างน้อยสุดก็ต้อง วางเคล็ดเพื่อ
เนี่ย นี่คือสิ่งที่พูดเสมอถ้าไม่เห็นไม่เจอไม่รู้ข้อมูลทำฮวงจุ้ยไม่ได้ไม่ใช่โทรไปถามเอ้ยจะวางเตียงมันเป็นไปไม่ได้
แก้พลัง
อาจารย์ถึงไม่ไลฟ์สด ไอ้งั้นโม้
ตัดสินใจก่อน
คนเราเกิดไม่เหมือนกันจิตใจไม่เหมือนกัน
ถ้าไม่สะดวกคิดว่าจะไม่ย้ายลงมาแน่ๆก็จะได้ไม่ต้องทำ จะได้เลือกวิธีอื่น
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ลงถามดีนะคะถ้าเราไม่ได้ลงมานอนตรงนี้แต่ว่าเราย้ายโต๊ะทำงานลงมาอยู่ตรงนี้
ไม่เลย
ไม่ช่วย
มันพอได้ไหมหรือว่าไม่ได้เลย
ไม่แตกต่าง
องค์ประกอบมัน
เหมือนเดิม
สุดท้ายทุกอย่างจบที่เตียงถ้าคุณต้องการมีเงินเหลือมันคือเตียง
นี่เราจัดระยะสั้นที่สุดแล้วมันไม่ต้องกระจายหายศูนย์ไม่ต้องผ่านบันไดไม่ต้องผ่านประตูครัวไม่ต้องผ่านห้องน้ำเลย
บอกว่า น้ำอ่ะเวลามันกว่าจะไปถึงข้างบนอ่ะมันแบบรั่วหมดแล้วอ่ะ
อืม
อาจารย์ให้มันดักเอาเฉพาะตรงเนี้ยแล้วมันควบคุมง่ายกว่า เพียงแต่ว่ามันจะเปลี่ยนความเคยชินเราแค่นั้นเองว่าเรา
ใช่
มันจะไม่ได้ใช้
แต่มันง่ายสุดแล้วไม่งั้น
หรือถ้าภรรยาและลูกไม่สะดวกจะย้ายไม่เป็นไรคุณย้ายลงมาก่อน
เจ้าบ้านคนเดียวเจ้าบ้านคนเดียวก็ได้
ผู้ชายก่อนคนแรก คนแรกอย่างเดียวเลยคุณมาลองดูก่อนด้วยตัวเองเลย
นอนตรงนั้นนอนในห้องนั้น
จัดการทุกอย่างเองแต่โต๊ะอาหารมีแล้วทุกคนต้องนั่งทานรวมกันที่โต๊ะอาหารนี้ไม่ใช่แยกไปโต๊ะนั่นทีนึงโต๊ะนี้ทีนึงเพราะฉะนั้นมันจะ
อ่า
ต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ต้องกินพร้อมๆกันไม่ใช่ใครมา
กลายเป็นว่า กระเป๋า
จะอยู่
กระเป๋าค่า
ก็กิน
ตรง
ใช้จ่ายมัน
แต่ทาน
แถว
จะเยอะ
อาหารอยู่ในนี้ได้ไหมทานอาหารในนี้เลย
หน้าปี่จู้
ใช่ต้องจัดให้ในนี้
โต๊ะอาหารอยู่ประมาณแถวหน้าปี่จู้แหละ
ก็มีโต๊ะนี้แล้วก็ต้องใช้โต๊ะนี้แหละ
เดินสลับ
ก็เอาโต๊ะนี้ย้ายไป
ใช่ตรงนั้นจะเป็นที่ที่เหมาะเป็นมงคลกับคุณ
มันต้องฟิกที่นั่งด้วยไม่ใช่นั่งเดี๋ยววันนี้ตรงนี้วันนี้พรุ่งนี้ตรงนั้นไม่ได้สเปคเตียงดีกว่า
เออ
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมัน
ใช่
เป็นเตียง
ต้อง
แต่ว่าอยู่คู่กัน
เล็กสองเตียง
ใช่
แหละ
เพราะว่าคุณคนหนึงเป็นตะวันออกคนหนึงเป็นตะวัน
นี่กับตรงเนี้ย
คนหนึ่ง นอนทะแยง
เข้ามุมใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอก่อน
ห้องมันยาวพอ
เดี๋ยวก่อน
ก็ผู้หญิงอาจจะไม่ลงมาก็ได้
อ่ะ ไม่เป็นไรเรากำหนดไว้ให้ก่อนเขาจะมาไม่ใหม่เรื่องหนึ่งแต่ผู้ชายต้องมา
จัดเตียงให้ผู้ชายก่อน จะเอา28เหรอคะ
อืม
ก็ค่อยเปลี่ยน
ถ้าเกิดว่า
ยังคิดไม่ออกยัง
จะไม่แก้จะได้
ยังคิดไม่ออก
งงๆอยู่
ยังงงๆอยู่ใช่ข้อมูลโหลดมาปุ๊บ
ไม่ต้อง วางแผนมั่ว
ยังคิดไม่ออก
ยังงงๆอยู่แต่ว่า
เพราะถ้าไม่งั้น
ไม่งงอ่ะแค่ย้ายห้องนอนลงมาอยู่ข้างล่าง
ปกติคนอื่นต้องย้ายบ้านแล้ว
เข้าใจครับ
ย้ายบ้านเลย
เข้าใจครับ เพราะถ้ามัน ง่ายสุด safe สุดใช่
ใช่ ง่ายสุด safe สุด
ถ้าพูดถึงว่าโดยวิธีการอื่นมันก็
ไม่ต้องทำอะไรมาก ใช่
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกว่าอยากปรับฮวงจุ้ยบ้านเนี่ย
ง่ายสุด safe สุด
เนี่ยคือฮวงจุ้ยแหละ
ใช่
คือย้ายตัวเองลงมาจากชั้นสี่ไปชั้น
ชั้นสี่
เอาง่ายๆนะ
ล่าง
ที่เข้ามาในบ้านคุณไม่มีฮวงจุ้ยอะไรเลย
เออ
จัน
พลังมันจะเหมือนควันน่ะที่ลอยเอื่อยๆเหมือนน้ำที่ไหลเอื่อยๆมันไม่ขึ้นไปถึงข้างบนหรอก
เอ้าตัดสินใจ
ตรงนั้นเป็นห้องนอนคุณ
แค่ตัวคุณคนเดียว เอาได้ครับก็ลองดูครับ
กินข้าวตรงนี้แล้วโต๊ะเล่นหุ้นหรอก
ก็อยู่หน้าฉาก
น่าชัดไหน
โต๊ะเล่นหุ้นใช้นั่น
จะมี
หวยใช้ ไม่เอา เอาตำแหน่งเอา
อ๋อ อ๋อ
มันอยู่ตรงนี้นะตรงนี้
ตำแหน่งตู้เซฟ
ไม่ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ใช่ทิศดีของคุณ
ตำแหน่งตู้เซฟ
คุณใช้โซนนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าผู้หญิงใช้ได้
ตำแหน่งตู้เซฟของบ้านหรือของเขาคะ
ของบ้าน อาถรรพ์1อาถรรพ์3ทำเป็นสตูดิโอก็137
เจ็ดด้วย
ประตูไม่ต้องเปลี่ยนแต่ใช้น้ำไฟ หาคนโพ กระถางก็ได้อ่างก็ได้ที่มันเก็บน้ำได้อยู่ ดิน เซรามิก ดินหรือเซรามิก ข้างนอกเคลือบสีแดงข้างในใส่น้ำ ตั้งไว้ประตูซ้ายขวา ข้างหน้านะตั้งโต๊ะเล่นหุ้นไปเลย
อืมใช่
ค่ะ
SE
ตั้งที่
SEC
SE นะ
สี่ในฟ้าดินบรรจบ ทำ cooler ให้เขา
เล่นหุ้นแถวแถวข้างหน้านั้นเลย
cooler
แล้วจะมีฉากหลังโต๊ะ
งั้น cooler ตรงไหนไหว
SC1
มันจะเป็น cooler เอาตรงนี้นะคะ SC1 ฝั่งนี้นะคะเพราะว่าโต๊ะอาหารอยู่ตรงนี้
ในครัวทำน้ำไหลมา W1
ครัว
เป็นตัวกรอง เตานี่ถ้ากำหนดครัวได้แล้วเตาที่ได้กำหนดครัวได้แล้วนี่
อาจารย์ อาจารย์ครัวนอก
ครัวต้องเป็นอย่างนี้
W1 นี่จะเป็นอัปมงคลของเขากับบ้านนะคะเอา S1
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะคะ กาน้ำร้อน อ๋อหกพิฆาตในอายุเนอะ
หกพิฆาตไปอายุคน
คน
นะ
ครัวอยู่ข้างหลังตรงนี้
ใช่
แล้วถ้าเป็นข้างนอกไอ้ห้องว่างๆได้ไหมหรือจะไกลไป มันมีห้องว่างๆตรงนั้น มันจะเป็นเหมือนครัวนอกแยก
อยู่ตรงไหนเนี่ย
หรือคนก็ห้องที่ออกไปแล้วเจอกระจกตรงเนี้ย
ไม่ มันลงต่ำ
มันมี
มันลงบันไดไปอีกนะ
อ๋อก็ถ้าทำก็กะว่าอาจจะถมแล้วก็ยกเพดานขึ้น
อีกเยอะคุณทำ
เอาตรงนี้ก่อนเลย
เพราะว่าตรงนี้ถ้ามันมีเตามันก็จะมีไม่ได้เพราะมันไม่ได้มันก็ต้องทำเจาะออกไปอยู่ดี แค่ถาม
คือถ้าปรับตรงนู้นนะถ้าปรับที่แล้วทำได้อยู่นอกบ้านบ้านนู้นไม่เป็นไร
เพราะตรงนั้นลงบันไดไปสองขั้น
แต่ยังอยู่ยัง
ได้ต้องปรับที่ก่อน
ใช่ตรงนั้นกะว่าถ้า
อย่าให้ต่ำ
ใช่เพราะตรงนี้จริงๆถ้าทำมันก็ต้องเจาะอยู่ดีเหมือนกันเพราะมันก็ไม่ได้
ได้
ก็เลยทำเผื่อว่า
ได้แต่อย่าไกลมากนะคะ
แต่อันนี้น่าจะง่ายกว่าตรงนี้ อันนี้มันทำได้เร็วกว่า
ก็ ตั้งน้ำในก่อน
2 3
คือสรุปว่าถ้าเขาอยากจะทำตรงนู้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคือ
ใช่แต่ว่ามันจะไม่ครบองค์ประกอบไงมันยังไม่เห็นไงแล้วเราไม่รู้ไงว่าเราต้องทำนานแค่ไหน
ระหว่างนี้ โอเค
บางคนรับปากทำปียังไม่ทำเลย
ทำก่อนตรุษจีนไม่ได้นะต้องทำหลังวันที่22 มกราคม
อ๋อ
เพราะว่าบ้านชงอยู่
โอ้ตอนนี้ห้ามทุบเลย
น้ำ 2 3 4 ค่ะอาจารย์
ใช่ห้ามทุบรื้อ
พวกลูกศิษย์ที่ อาศัยมูของอาจารย์อย่างเดียวแล้วตัวเองไม่ทำอะไรเลยเงี้ย แล้วแถมขี้เกียจอีกให้มูไปก็ยังขี้เกียจอีก บุญก็ไม่ค่อยทำ แล้วก็พอดอกปั๊บ มาบ่น
อุ้ยหันมาทางนี้ด้วยดีว่าไม่เคยบ่น
ไม่
หันมาทางนี้ด้วยว่าขี้เกียจ
อนุโมทนาบุญกับเราก็ได้บุญแล้ว
นี่ถ้าเป็นครูรุ่นเก่านี่ครูเขาบอกมาเข้ามานี่เข้ามานี่
อาจารย์
เคเขาเรียน
ตบกบาล
ตกลงน้ำ2 3 4นะคะ
2 3 4
ตัวหน้า S
2 3 4
อาจารย์คะเราเข้าประตูบ้าน
ประสานคือมันเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่จะประสานได้ไงก็ทำแบบเนี้ย
ค่ะ
ทำพัดให้เขาเลย เอาตำแหน่งภูเขาทองคำด้วยแล้วเดี๋ยวให้ยาแต่ไม่แน่ใจอ่ะเพราะเขาลังเลอ่ะ
อาจารย์ เข้ามาจากประตูทำยังไงให้พลังมาเข้าบ้านนี้ไม่เข้าบ้านนู้น
ไม่ใช่เวลาดีไซน์ออกไปนี่มันต้องทำไง
ใช่ ต้องทำทุกอย่างด้วยไม่ใช่เลือกทำบางอย่างไม่ได้
เออไม่ใช่อันนี้ชอบอันนู้นไม่ชอบไงต้องทำให้ครบอ่ะ
กันพลังไม่ให้ไปบ้านหลังนู้น
ไม่งั้นมันเหมือนคุณลงเรือมีเรือลอยๆกระเท้งเต้งอ่ะที่พายก็ไม่มีหางเสือก็ไม่มี
เอาต้นไม้มาบังได้ไหม
มันต้องใส่ให้ครบชุดอ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
เออ
ทิ้งทุกอย่างนะบัง
ฮะ
ทิ้งเลยลูก
ถ้าบ้านนู้นต่ำกว่าพลังมันก็ไหลไปบ้านนู้น
ก็นี่ไงถึงต้องมูเป็นประกอบไง
โอเคสิบชิ้นหนึ่ง
เออ ต้องใช้มูประกอบเป็นหลัก เอาเท่านี้ก่อนรอมีความเข้าใจมากกว่านี้ก่อน
ตอนนี้ก็เยอะแล้ว
หรือว่าทำครัวเสร็จแล้วจะเชิญใหม่ทีก็ได้จะได้มากำหนดตำแหน่งเตา
กำหนดตำแหน่งเตาให้ชัดๆ
ที่ถูกต้อง
คุณอยากรวยเยอะๆไหมอ่ะ เอออยากก็ทำสิ แค่นั้นแหละบอกได้ของมันพิสูจน์ได้
คือ
เออ
ก็นึกว่าเชิญท่านอาจารย์มาแล้ว
ใช่
ได้รู้แนวทางแล้วก็ทำเลย
ไม่ได้บอกให้ทุบบ้านทิ้งนะ
มันแค่ย้ายตัวเองลงมา
มันปรับเปลี่ยน ใช่
เฟอร์นิเจอร์ก็มีอยู่แล้วแค่วางให้ถูก
เฟอร์นิเจอร์ก็เดิม
ใช่ใช่
ตำแหน่งตามที่บอก
ๆจัดทิศทางให้ถูกต้อง
โอ้นี่ save ตั้งเยอะแล้ว
อือฮึ
<laughs> เข้าใจครับ
เออ